ในฐานลับแห่งหนึ่ง ซึ่งมีสภาพทรุดโทรมจากการปะทะ เศษกระจกนั้นแตกเกลื่อนพื้น ผนังพรุนไปด้วยรอยกระสุน กลิ่นดินปืนและควันยังคงคุกรุ่นไปทั่วบริเวณ บิ๊กบอสหัวหน้าทีมสายลับในตำนาน หรือชื่อในวงการ พระยักษ์ไหล ศูนย์ ศูนย์ เอฟ ผู้ผ่านสมรภูมิมานับไม่ถ้วน ตอนนี้กลับนอนหอบหายใจโรยรินอยู่บนพื้น เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งจากเหตุระเบิดอย่างรุนแรง และรอยกระสุนถากตามลำตัวนับแผลไม่ได้ คู่หูของเขา ทุยศักดิ์สายลับหนุ่มไฟแรง ผู้ซื่อสัตย์และยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์กำลังนั่งคุกเข่าอยู่ข้างๆ ด้วยสีหน้าที่เป็นกังวลสุดขีด ดวงตาแดงก่ำจากการร้องไห้ที่ต้องเห็นผู้บังคับบัญชาของตน ตกอยู่ในสภาพนี้
บอส คุณต้องอดทนไว้นะครับ ผม ผมได้ยินเสียงไซเรนแล้ว อีกไม่นาน ทีมกู้ภัยก็จะต้องกำลังมาถึงในไม่กี่นาทีนี้อย่างแน่นอน คุณจะต้องปลอดภัย เชื่อผมสิ
ทุยเฮ้ย นายก็รู้ดี การหลบหนีจากพวกแก๊งยากูเศร้า มันไม่ใช่เรื่องที่จะ รับมือกันง่ายๆ พวกมัน วางแผนที่จะแยกสายลับกับพวกเดียวกัน โดยการลงทุนที่เครื่องแต่งกาย <coughs> ใครจะไปคิด ว่าวันนี้พวกมันกับลูกน้อง จะนัดกันใส่ชุดบาคาเร่โชว์กับแพหางนกยูงออกมานัดกันส่งข้อมูล <coughs> ฉัน สภาพนี้ คงสู้ต่อไปไม่ไหวแล้ว ทุย นายเคยลอง พยายามกินปลาหมึกลวกทั้งหมดในจานด้วยตะเกียบข้างเดียวไหม มันไม่เคยคีบได้ แถมมันยังเขี่ยหนีไปเรื่อยๆ
บิ๊กบอส คุณจะพูดอะไรเนี่ย ผมฟังไม่รู้เรื่องอะ แต่ถึงอย่างนั้น คุณยังไม่ได้กินปลาหมึกลวกที่ว่านั่นเลยนะ ไม่ว่ายังไง บอสก็ควรจะต้องจับคนที่ทำแบบนี้กับบอสให้ได้สิ จบอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ
<laughs> ทุยเอ้ย ฉันคง <laughs> ตามไปลากคอมันมากระทำไม่ไหวแล้วทุย แต่ฉันจะบอกนายได้ว่าใครทำ ฉัน จำสติ๊กเกอร์อุลตร้าแมนบนหมวกกันน็อกของมันได้ มันบอกว่าเป็นของขวัญจากแฟน น่ารักจริงๆ
มันใช่เวลามาชื่นชมความหวานไหมครับบอส สติกเกอร์ อุลตร้าแมน บนหมวกกันน็อกอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ แล้วก็กลิ่นจากโม่งสุมหัวของมัน กลิ่นยังกับ ถุงเท้าเปียกที่ผลัดกันใส่ทั้งหมู่บ้าน ฉันพลาดเอง ถ้ารู้จะเป็นมัน ฉันคงเอาสเปรย์กลิ่นลาเวนเดอร์พกใส่กระเป๋าสายลับมาด้วย ไม่น่าเชื่อ ว่าภารกิจสุดท้ายของฉัน จะจบลงด้วยกลิ่นแบบนี้
บอกผมได้ไหม ว่ามันเป็นใคร ผมจะไปตามล่ามัน มันจะต้องรับโทษอย่างสาสม ชีวิตมันจะต้องหาไม่ โดยไม่ทันได้เรียกรถดับเพลิงเลย
มัน มันคือ มันคือ
พูดอะไร
อ๋อ คนกำลังจะตายไง มันก็ต้องเว่นเวอร์สติจะหลุด
คือมันกำลังจะเข้าจุดพีคแล้วรีบๆพูดมามันฟังไม่รู้เรื่อง
มือขวา ของแก๊ง มันคือ อุจจาระ
อะไรนะ ฝีมือของ อุ อุจจาระอย่างนั้นเหรอ
ฉันคง ไม่ไหวแล้วล่ะ <coughs> ทุย ฟังบอสนะ ข้อแรก ทุย สิ่งที่สำคัญที่สุด นายกลับไปที่บ้านฉัน แล้วถ้าใครถามว่าฉันไปไหน ทำเป็นไม่รู้เขาไว้ แล้วนายเดินตรงไปที่ทีวีห้องของฉัน เปิดโทรทัศน์ แล้วก็กดรหัส สี่ตัว
ครับบอส รหัสสี่ตัว พูดต่อเลยครับ
สี่ เจ็ด หก สอง
สี่เจ็ดหกสอง ในนั้นมีอะไร บอกผมที แล้วยังไงต่อ มันคือรหัสนิวเคลียร์ทลายโลกใช่ไหม ผมจะต้องไปหยุดมันใช่ไหม
ช่วยไปปิดระบบ
นิวเคลียร์
Netflix ปิดตัดบัตรอัตโนมัติรายเดือนให้ฉันหน่อย ฉันสมัครมาเพราะอยากดูชูรักแค้นรักจากบ้านนอก เฮ้ยตายสิ ฉันไม่เคยดูพ้นเพลงเปิดเลย ฉันเอาแต่หลับ รู้ตัวอีกทีวันนี้ ก็จะต้องมาตายกับกลิ่นถุงเท้าเปียกซะแล้ว น่าสมเพชจริงๆอย่าถือสาฉันเลยทุย
ทำไมยังไม่ตายสักทีเนี่ย
ฉันก็แค่คนใกล้ตายที่พูดอะไรไปเรื่อย ฟังฉันนะ ข้อสอง นายหยิบเงินในกระเป๋าเสื้อฉันออกมาให้หน่อยสิ
เออได้ครับ ทำไมล่ะครับบอส บอสจะให้ผมทำอะไรครับ
นายเห็นแบงค์พันที่มีเลขท้ายในธนบัตร สี่ตัวหลังไหม
สี่ตัวหลังอีกอีกแล้วเหรอครับ
เอาล่ะ เลขที่ลงท้ายด้วยหนึ่งสองเจ็ดเก้า
แป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อ เจอแล้วครับ
ใช่ใช่แล้ว มันคือ
มันคือรหัสลับ
มันคือเงินฉันเอง ฉันอยากฝากเอาแบงค์พันนี้ ไปซื้อบิ๊กเปาหมูสับให้น้องโฉมฉายซอยห้าหมู่บ้านเดียวกับฉันให้หน่อยได้ไหม
ใครอีกอะกิ๊กเหรอ
เออลาก่อน
อืมอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายที่อย่างนี้จะรีบไปไหนอะ
เอานะ อย่าถือสาฉันเลย ขอซอสแดงให้ด้วยนะเยอะๆ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสี่ตัวท้าย
อันนั้น เงินเก็บฉันฉันอมมันมา ส่วนแบงค์พันที่เหลือ เมียให้มาใช้ตอนทำงาน ถ้าไปยุ่งแล้วก็ยายสีฆ่าฉันตายแน่ ให้ฉันตายกับกลิ่นถุงเท้าเถอะนะ
โอเคครับบอส หืม แต่เดี๋ยวนะ ในนี้มีใบเสร็จน้ำมัน แต่เป็นป้ายทะเบียนรถผมนี่
เออลาก่อนเออ
ยังอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
วันนั้น จำที่ฉันขอยืมรถนายไปทำภารกิจได้ไหม
อ่า
ฉันคิดว่าฉันโดนสะกดรอยตาม
จากศัตรู
เมีย
แล้วขับไปไหนมาน้ำมัน สองพัน กว่าเนี่ย
น้องโฉม บอกอยากดูมายากลพัทยาไปกลับ
ผมวิ่งไปกลับพัทยาพันห้าเอง
เออ
เฮ้ย
ครับผม
ทำไมเบิกมา สองพัน กว่า
เออเออ
อะอะอะเอาหน้าอย่าถือสาฉันเลย
โอ อม
อ๋อ อม
เม็ดเดียวกูก็ตายแล้ว ทุยศักดิ์น้องรัก อย่าถือสาพี่เลย พี่กำลังจะตาย เอ็งใจเย็นหน่อยได้ไหมวะ
เอาชื่อผมไปเบิกค่าน้ำมันวิ่งรถกับกิ๊กยังจะให้ผมใจเย็นอีกเหรอเนี่ย
ทุยศักดิ์ ที่ผ่านมาพี่มีแต่ให้เอ็ง เสียสละให้เอ็ง เอ็งจำได้ไหม ตอนปีหนึ่งที่เอ็งบอกว่าเอ็งร้อนเงิน
บอสอย่าพูดเรื่องนี้
หลวงพ่อสมเด็จเป็ดแดงฉันยกให้ไป ฉันบอกนายว่าอะไร เอาองค์นี้ไปนะ แล้วเดินไปหาเฮียวฮอบอกเขา เราเองเอาเงินไป ราคาตั้งสี่แสนห้า
บอสอย่าพูดเรื่องนี้
ถ้าบอสไม่ยอมยกให้ เอ็งจะมีชีวิตจนถึงวันนี้ไหมฮะ
พระปลอม
เอา โดนกระทืบไหมวะ ที่อย่างนี้ทำไมไม่ตายสักทีวะเนี่ย เอ็งจำได้ไหม สมัยปสามปสาม
หลังจากเหตุการณ์นั้น บิ๊กบอสก็ได้จากไปอย่างสมเกียรติ สิ่งที่เขาสร้างไว้จะยังคงอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคน ทุยเองก็เช่นกัน คุณงามความดีที่บอสสร้างไว้ จะทำให้เขาเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ และสักวันเมื่อโลกถึงคราวสงบสุข ทุกคนจะต้องนึกถึงชื่อเขา
น่าจะรอฟังตอนโตอีกสักนิดนะทุย เออ สัก
จบบริบูรณ์